อ่ะ กราบสวัสดีทักทายไปยังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็ มาทักทายคลิปแรกของการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้วนะ จะปีใหม่แล้ว ก็ขอกราบสวัสดีไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาชมช่องอิแตะพาซิ่งนะครับ ผมก็พามาชมรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี ดี ซี หกสิบ นะ ของ รถเกี่ยว โซน ของบ้านหนองหลวงของพ่อฟางเนาะ เลขาเขาได้มาเก็บเกี่ยวข้าว เหนียวพี่สอเนาะเนี่ย ของ พี่สอก็ถือว่าได้อยู่นะข้าวเหนียวเนี่ยถือว่า เพราะว่ามันแรงเนาะ มันแรงจัด มันแรงจัด มันก็ยังได้เก็บเกี่ยวอยู่ส่วนของผมเองก็ เสียหายหมดเลยเนาะยี่สิบกว่าไร่ ไม่ได้สักเม็ดสักรวงเลย ปีนี้ฝน ไม่ดี ไม่โซน อำเภอ โนนนารายณ์ แทบไม่ได้ฝนเลยปีนี้ฝนจากธรรมชาติเนาะ ก็ยังดีในโซนป่านี้ก็ยังมีข้าวให้เก็บเกี่ยวเนาะ นะครับ พ่อฟาง ก็เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะ อ้าว ใครสนใจรถเกี่ยวก็สามารถติดต่อได้นะครับรถเล็ก ผ่านช่องอิแตะพาซิ่งก็ได้นะครับโซน เอาเฉพาะโซนหนองหลวงหนองแวงแค่ดอนนะครับ โซนอื่นผมก็ไม่ไปเนาะ อ่าครับนี่ก็ทำการเก็บเกี่ยวของ เจ้าแรกแห้งหมานสำหรับรถพ่อฟางนะ มาเก็บเกี่ยวให้ โซนป่าที่เขาทำข้าวร้อยห้าไม่ได้เขาก็ลงเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะ เนี่ยครับพันธุ์ข้าวเหนียว อ่าใช้ <coughs> รถเล็กเกี่ยวเนาะ ก็เนื้อที่ก็น่าจะอยู่ประมาณสามไร่ได้นะ มีพันธุ์ข้าวเหนียว เนี่ยครับ ก็ ถือว่าถ้าเกี่ยวเสร็จแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขอฟาง ผมจะมาขอฟางกับเจ้าของนาเขา ฟางข้าวเหนียวสัก หอบหนึ่งเอาไปให้วัวผมเนาะ เนี่ยครับ บ่าวเสี่ยง เก็บ ให้น้ำแหน่เด้อสักสอบหนึ่งสิเอาไว้เฮ็ดแนวปีหน้านะ ตัวนั้นเดี๋ยวผมสิซื้อเอาดอกบ่มีข้าวเปลี่ยนในเฮือนมันบ่ผ่าน มันแรงโพดโอ้ย บ่าวเสี่ยงยังได้เด้นี่ โอ้ก็ยังดี
ไอ้กูเที่ยวไม่เจอเลยพี่น้องเอ้ย
เออ เจ้ายังได้เด้ข่อยบ่ได้นะเขาเด้นี่
ได้กันกันมันมีเวลานี่ก็คือน้ำรวมใจเฮ็ดงานจะได้
เออเออ
มันไปเฮ็ดงานเนี้ยเนี้ย
เออ
จังหวัด ไม่มีเวลา
เออ
ยอมรับอยู่เขาอยู่เขาให้เขา
อืม
รับเป็นตัดไปหลายไป
อืม เออ อ่ะมาชมการเก็บเกี่ยว นาแรกแห้งหมาน ให้ให้เฟื่องในเด้อหอบหนึ่งน้อยๆ เออ เอาไปให้งัวเออ มา เดี๋ยว หลบรถก่อนเนาะ นะครับ ได้อยู่ อืม เออ สำหรับปีนี้ก็ เจ้าแรกแห้งหมานสำหรับรถพ่อฟางเนาะ อ่าทำการเก็บเกี่ยวให้พี่น้อง นะครับ หน้า
เอารถไถมาทาง บ่ได้ให้เอารถไถโต้มาทางเข้าหอนี่จูด
อืม
เออที่ออก มันนี่ก็มาคิดเอาแหละจะเจ้าจะบา
อืม เออเออ
จากให้คิดออกไปใส่กระแทกนี่แหละ
อืม
แล้วก็จูดแล้วก็ได้ไถ
อ๋อ
คิดว่าจะไถ
ไถเฮ็ดนาปังเลยแหล้วเนาะ
จักแล้วจะบ่ได้เฮ็ดจักเดือน
เออ นี่แหละน้ำมาอยู่โซนนี้แหละนี่
จักมีคนใดเลย
กำนันแพ้วเขาก็สิจัดว่านาปังนี่น้ำโซนนี้มันคัดมาได้เลยเด้นี่ มันลงหูนั่นก็คัดมานี่
เออ
บัดนี้น้ำมันห้องกันจั่งใดก็อยู่โซนนี้
วันนี้ก็ว่าจะให้เขาเจาะ น้ำ
อ๋อ โซลาร์เซลล์นะปานเลยแหละจั่งซั้น
แม่ จักที่ นี่เนี่ยมาบ่สิเจาะนี่จะเที่ยวบ่ได้นำสภาพนี่แหละ
แม่น เอาเอาเอาในทางนั้นดีที่สุดเพราะว่าการขนย้ายบ่นั้นก็เฮ็ด เฮ็ดเป็นโพนจักหน่อยเนาะ
เออ
อืมตั้งแผงตั้งหยังนะ
เนี่ย นั่นแหละที่เอาพอได้กระเพาะเลือดในพอเผาเสียงหน่อย
อืม
อ่าในกระเพาะเลือดมาสั่ง
อืม
เห็นเป็นบริเวณเป็นแบบนี้รถไฟมาจอด
แม่น
อ่าจอดแล้วก็สิ
อืม
คิดว่าเดี๋ยวเอารถไถ
เออ
คือว่าจะเอารถไถ
อ๋อ
เนี่ย ผู้ใดลงมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่เหมือน โอ้บ่คนนี้เสียอีกแบบครับ
อืม
เสียเอียดเป็นแต่ละ
อืม
คันบ่โซอในจูบ่ใหม่เลย
เออ สุก
คันทางธรรมดานะมัน
เออ
ตอนนี้จะได้ กินไปกินมากินไปตาย จะสิจูดไว้
อืม เออ
คิดว่าได้ บ่ได้จูดปีนี้ก็สร้างให้แต่ได้พลิกออก
เออ
คิดว่าได้พลิกออก
อืม
แต่ มันจะได้แหงขึ้นมาเฮาสิได้
อ้าวก็
ก็สิได้ทางไถ
ดันไปใส่แจไว้บ่อนเดียวเนาะ
เออเออ
เอาไปต้อมไว้บ่อนเดียวแล้วก็จุดในแจ
อืมแม่ นี่แหละคิดว่า
อืม อืม
จะเอากันจักบาทก็ว่ากันไป
เออ
แต่ว่านักจะได้นี่มันบ่แม่นของเบา
แม่นครับ
<laughs> อย่าลืมได้ต่อ
อือ ต่อ
แล้ววันนี้ถ้าหากจะถือแล้ววันนี้สุกไปหยา
อา
ตั้งกัน ต่อคนก็บ่ตาย
อ่ะมาชมกันต่อนะครับ ก็ ยังดูดป่าดูดดงอยู่นะ ก็ปีนี้ทำปีที่สองเนาะสำหรับแปลงนี้ ก็ได้เอาพวก ตอไม้ออกแล้วก็เหลือต้นไม้ ก็เหลือเยอะอยู่ต้นไม้ ก็ถือว่าผ่านของเขาเนาะปีนี้สำหรับรถเกี่ยวคูโบต้าเล็ก ก็ประเดิมงานแรกก็ได้เก็บเกี่ยวข้าวเหนียวดอให้พี่น้องนะอืม สำหรับรถใหญ่ก็ยังโซนนี้ <coughs> ยังไม่มีข้าวให้เก็บเกี่ยวนะ ข้าวก็ สุกเฉพาะข้าวข้าวเหนียวดอเนาะ มาแล้ว ดินก็กำลังดีเลยไม่แข็ง ดินยังนิ่มอยู่ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่า ต้นไม้ก็เยอะอยู่ ระมัดระวังนะ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ